โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่หมวดต่อไปเรื่องของการควบคุมสัตว์พาหะนำเชื้อนะครับผมที่อยู่ในอาคารคลังสินค้าเรานะครับผมเรามาดู SOP นะครับผมว่ามีอะไรบ้างต้องทำอะไร อันนี้แก้แล้วเนาะ โอเค อันนี้แก้แล้วโอเคเก่งมากสวย เล่มงามนะครับผมเรามาดูนะครับผมในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าภายในคลังสินค้านะครับผมและบริเวณที่จัดเก็บผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับผมและสินค้าสำเร็จรูปจะปราศจากสัตว์พาหะนำเชื้อนำโรคอะไรต่างๆ ที่เป็นสาเหตุในเรื่องของการปนเปื้อนลงสู่ Product นะครับ ขอบข่ายก็คือในเรื่องของขั้นตอนนะครับผมการดำเนินการครอบคลุมในเรื่องของสัตว์พาหะนำเชื้อทุกชนิดที่มีอยู่ในคลังสินค้า และรอบๆคลังสินค้า แต่ผมสังเกตเห็นว่าฝั่ง food อ่ะมีไอตัวกับดักหนูหมดแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้มีหรือยัง
ยัง
ต้องไปจัดการหาซื้อซะนะครับผมแต่น้อยๆก็ให้มันเริ่มมีขึ้นมาทีละอย่าง อย่าไปร่วมต้วม ซื้อทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภาระบริษัท นะครับ มดแมลงสาบหนูยุงนกอะไรต่างๆ งูอะไรก็ นะครับผมอันนี้ก็ทำไปก่อนนะครับ ทำไปก่อนให้มันมีแบบบันทึกให้เห็นว่า สัตว์มันชุกนะ จะได้เอามา support ผมในเรื่องของการ ทำ <laughs> โอเคนะ ไปเจอ defect ใน product ที่มันแบบใส่อย่างเงี้ย ถ่ายรูปเก็บไว้ รวมหลักฐานไว้ให้หมดเลย Are you okay?
โอเค
นะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะพี่ ไม่งั้นผมไม่ได้ห้องใหม่แน่เลย <laughs> โอเคนะคำจากสัตว์พาหะก็ได้แก่นกหนูแมลงวันแมลงสาบแมลงกลางคืนแมลงทั่วไป นะครับ subcontract ก็คือในกรณีที่พี่ทำเองก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับวันนี้ก็อาจจะต้อง delete ออกนะครับ แต่ครูไม่แน่ใจว่า Pest Control น่ะใครเป็นคนทำในกรณีที่มีบริษัทมารับจ้างช่วง ก็เขาต้องเข้าสู่กระบวนการของจัดซื้อ นะครับ
ถ้าอยาก หรือว่า
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวถามอีกที
เดี๋ยวรอกดก็ได้ครับ
โอเคครับผม แล้วก็แผนกที่เกี่ยวข้องก็มีใครบ้างนะก็คือแผนกที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์พาหะนำเชื้อนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ LG อันนี้พี่เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะเมื่อเช้าใช่ไหม เป็นในเรื่องของจัดซื้อเนาะ จัดซื้อจะเป็นพิจารณาเรื่องของเพิกถอนว่าจ้าง subcontract นะพี่แล้วก็ QMR จะเป็นคนอนุมัติ ควบคุมสัตว์แมลง พิจารณาซัพพลายเออร์และเลือกซัพพลายเออร์ก็เป็นจัดซื้อนะครับผม PUR นะครับ การจัดทำแผนควบคุมสัตว์แมลงแล้วก็คัดเลือกสารเคมีอันนี้ก็เป็นหัวหน้า LG นะครับผมทบทวนคำสัญญาก็คือเป็นในเรื่องของจัดซื้อ ควบคุมก็จะเป็นเรื่องของ LG ที่ควบคุมในบ้าน ถ้าในกรณี subcontractor ก็ต้องควบคุม subcontractor ถ้าอธิบายให้ถ้ามีการ assign ให้ staff พี่ก็ต้องไปควบคุม staff อีกทีหนึ่งเซ็นกำกับเหมือนกับแม่บ้าน ในกรณีที่ตรวจพบ defect นะครับผมก็ แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับผมต้องทำรายงานนะครับถ่ายรูปส่งให้น้อง QMR นะครับผมเพื่อที่จะได้เก็บบันทึกอะไรต่างๆนะครับประเมินการทำความสะอาดของกรณีที่มีการว่าจ้าง subcontract นะครับผมอย่าลืมไฮไลท์ไว้ก่อนนะ ว่าในเรื่องของ Pest Control จะทำเองหรือใช้ subcontractor ถ้ากรณีที่ไม่ใช้ก็ delete ออกนะครับผมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบร่องรอยประสานงานกับ LG หัวหน้าประเมินประสิทธิภาพการทำความสะอาดของ subcontract นะครับผมอันนี้ก็เป็น flow นะครับผมอันนี้เดี๋ยวจะไปแก้ไขใหม่ถูกต้องไหม มันยังยักยักยือยืออยู่นะครับผม ไปแก้ไขใหม่ให้ถูกต้อง ในกรณีที่ใส่ table เข้าไปอย่างยังไงก็ต้องใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะ
อืม
you get นะ
ข้างในก็ต้องใส่
ใช่ถูกต้อง อันนี้เขาไม่เรียกว่า flow นะ
เดี๋ยวพี่ขอเช็คให้
โอเคนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดการดำเนินการนะครับก็เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง LG จะต้องทำแผนนะครับผมควบคุมสัตว์พาหะนะครับกำหนดสัตว์แมลง มอบหมายผู้ที่รับผิดชอบกำหนดสารเคมีวิธีพี่จะดักหนูยังไงใช้อะไรดักแมลงด้านหน้าจะใช้ม่านเหลืองดักแมลงด้านหน้าจะใช้ในส่วนของที่เป็นไฟดัก ไฟดักในคลังก็อาจจะติดเยอะหน่อยแต่ที่เป็นคลังใหม่ที่เราจะทำก็คือก็ติด1อันตรงบริเวณหน้าประตูเป็นต้น นะครับผมแต่เบื้องต้นให้ทำจัดเก็บไปก่อนตอนนี้มันมีหรือยังกับดักแมลงที่อยู่ในคลังไฟบ้านนี้
ยังไม่มี
นะนอกจากกับดักหนูแล้วไฟแมลงก็จะตามมาอีกเริ่มทยอยซื้อไปทีละเดือน
ครับ
ถ้าขอมา 2-3 อย่างเนี่ยไม่ได้สักอย่างนะ <laughs> โอเคนะ
โอเคครับ
เข้าใจกันโอเคครับผมขออนุมัติแผนจาก QMR นะครับผมในกรณีที่แผนอนุมัติของ ไอตัว Pest Control นะครับ คัดเลือก Subcontractor นี่ก็ผู้จัดการจัดซื้อเราไม่มีนะเราใช้เป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อใช่ไหม จัดซื้อตาม
ใช่ใช่
โอเคในเรื่องของใบอนุญาต COA อะไรต่างๆถ้ามีเรื่องของการฝึกอบรมนะครับผมจัดซื้อทำการหน้าที่อันนี้แก้หมดแล้วเนาะ
ใช่
นะครับผมมาทำสัญญาว่าจ้างนะครับทำไมต้องมีการทำสัญญา เพื่อให้เขาทำรายงานสรุปให้กับเราด้วยไม่ใช่ว่าเขามาทำกับเราแล้วก็ส่งใบเหลืองให้เราแล้วจบ ในระบบ Quality ไม่เพียงพอจะต้องวิเคราะห์แล้วก็ analyze ด้วย นะครับใบเอกสารตอนนี้ของ Pest Control ขึ้นในระบบหมดเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว
ใบตรวจเช็คแผนเช็ค
อืม
มี2ฟอร์ม มี2อัน
21กับ22
โอเคครับผม21กับ22เหรอ
มีสามอัน
3อัน
ใช่21 22 23
โอเคครับผมเคลียร์ครับแล้วก็ในเรื่องของหัวหน้า LG เป็นผู้ควบคุมสัตว์นำสัตว์พาหะนะครับผมในกรณีที่ไม่มี subcontractor ก็ ลบออกนะครับผม subcontract ถ้ามี contract เขาก็ต้องส่งรายงานให้กับเราในกรณีที่ไม่มีเราไม่มี subcontract ก็ต้องทำสรุปรายงานเองประเมินนะครับผมก็ QMR ร่วมกันกับ LG เรื่องของการประเมิน Pest Control นะครับ เรื่องของการประเมินวิธีการเข้าที่ประชุม ทุกเรื่องนะครับผมน้องแนทครับผมก็คือ จะต้องทำการสรุป เข้า ใน Management Review เอกสารที่เกี่ยวข้องแสดงว่าเอกสารนี้ยังไม่ครบอ่ะสิ เรามี21 22และก็
ขาด22
23ขาด22โอเคครับผม